เวลาล่วงพ้นดังธารา วันหนึ่งจากไปไม่อาจคืน คึกคื้นรุ่งเรืองเปลี่ยนเป็นละทม กุสมล่วงบานวนเวียนไป วสันต์ล่วงเลยเร่งชรา สหายทอดถอนใจด้วยพะวง ไม่ได้จงใจหวนคำนึง จึงต้องเร่งสร้างทางรุ่งโรจน์ ชีวิตมีทุกข์โศกและชื่นบาน จะมัวถือสาคงเหนื่อยหน่าย บินสู่เวหาทั่วแดนดิน จะทุกข์หรือสุขอยู่ที่ตน โลกโลกีคลื่นแรงล่อลวง อนิจจังคงมีร่ำไป จะมีใครหนารอดพ้นมายาชีวิตได้อย่างแท้จริง ยิ่งมีโทษกล่าวนินทาไม่เว้น ลมเย็นพัดโบกมือลา หรือจะเผชิญพึ่งพาย ไม่มีใครโทษกล่าวเลย เวลาล่วงพ้นดังธารา วันหนึ่งจากไปไม่อาจคืน คึกคื้นรุ่งเรืองเปลี่ยนเป็นละทม กุสมล่วงบานวนเวียนไป วสันต์ล่วงเลยเร่งชรา สหายทอดถอนใจด้วยพะวง ไม่ได้จงใจหวนคำนึง จึงต้องเร่งสร้างทางรุ่งโรจน์ ชีวิตมีทุกข์โศกและชื่นบาน จะมัวถือสาคงเหนื่อยหน่าย บินสู่เวหาทั่วแดนดิน จะทุกข์หรือสุขอยู่ที่ตน โลกโลกีคลื่นแรงล่อลวง อนิจจังคงมีร่ำไป จะมีใครหนารอดพ้นมายาชีวิตได้อย่างแท้จริง ยิ่งมีโทษกล่าวนินทาไม่เว้น ลมเย็นพัดโบกมือลา หรือจะเผชิญพึ่งพาย ไม่มีใครโทษกล่าวเลย โลกโลกีคลื่นแรงล่อลวง อนิจจังคงมีร่ำไป จะมีใครหนารอดพ้นมายาชีวิตได้อย่างแท้จริง ยิ่งมีโทษกล่าวนินทาไม่เว้น ลมเย็นพัดโบกมือลา หรือจะเผชิญพึ่งพาย ไม่มีใครโทษกล่าวเลย